สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ และวันนี้นะครับผมเราก็มาอัปเดตนะครับ คูคลองนะครับ ริมตลิ่งนะครับ ที่ทำไปเมื่อวานนี้นะครับ สวยงดงามนะครับ ตอนนี้ดินก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ เริ่มแน่นขึ้นแล้ว ตอนนี้ล่าสุดของวันนี้นะครับ ล่าสุดวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ที่บ้านสวนพี่หนูนานะครับ นี่นะฮะ เกิดอะไรขึ้นนะวันนี้นะครับ นี่นะครับ กำลังทำกันอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
ตีกรอบแล้วก็ เทพร้อมพื้นนี่แหละตีกรอบก็จะนอกแหละมันมีปัญหาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ มือมามันแห้งก็ยกปิดแหละง่ายๆ เขาก็บ่
นี่นะครับก็
ฝาท้องเขาจังแก้สือก็ได้ฝาท้องมันมันยังมีนี่
ทำ
เอาอันนั้นสื่อไว้ก่อน
ห้องน้ำนะครับ โอ้จักท่อกับช่าง
ห้าท่อครับ
5 ท่อนะครับ
อัสดงอัสดง
บ่
อัสดงนี่
สอง
บ่อพักสอง
เมียอยู่บ้านนี้ยังอยู่บ่อยู่สวรรณเขตนะ
ยัง
ยังแล้วผัดเมียอยู่พี่ก็เอาแม่นบ่ ฮะ
บ่ละ
เมียอยู่พี่เอา
นี่นะ5 ท่อนะครับ5 ท่อ
อยู่สวรรณเขต
อันนี้3อันนั้น2นะครับ
ครับ
อ๋อโอ้เพิ่นเอาแมคโครขุดให้เลย สบายนะครับ ย่านบ่ทันไซเนาะโอ้ดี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  อ๋อ เอาไปเอามาห้องน้ำสิแล้วก่อนสร้างไฟได้นี่ครับ
ผมก็ว่าอยู่
เออ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
โอ้ ตอนนี้ช่างไฟใจเย็นมากนะครับ
ถ้าผมอยู่นี่บ่เป็นเลยครับ
<laughs>
ถ้าผมไปเฮ็ดไฟนี่ งานมันหยุดตึบเลย เถียงคุย
<laughs> นะนี่ก็บริเวณจุดทำสุขานะครับ สุขา
ปรึกษาหารือกันนะครับ กำลังวางแผน งานมันบ่มีแบบ บ่มีแบบแล้วก็
อืม
เถียงกันล่ะบัดนี้
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ทำบ้านเราอยู่ทำเหมือนกับเถียงนาเห็นไหม
อืม
ข้างมือทุ่งนาอ้อยต้อย
ทุ่งนาอ้อยต้อย บ้านสวนครับ บ้านสวน
ช่างคนที่ไปเฮ็ดเถียงนาผมก็เลยเห็นก็เลยคุบมาเลย
บ่โอ้
ช่างทำเถียงนาเนี่ยเฮ็ด แบบสไตล์ล็อบสไตล์เลิฟนี่มัน
อ๋อ
จะออกมาแบบไหนเป็นอยู่บ่
ครับ อืม
นี่ก็มาจากสวรรณเขตนะครับ นี่ก็
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับบ้าน อันนี้ใช้แมคโครขุดท่อให้เลยนะครับ ท่อวงเดือนนะครับ แล้วก็มีหินมีทรายเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็อุปกรณ์นะครับ เป็นตาอีตนสร้างแท้อันบ่มีอันเลื่อยตัดเหล็กนั่นเลื่อยตัด
อันนี้บ่ได้เตรียมโตมาครับ
บ่ได้เตรียมมาโอ
มา
้
เปลี่ยนงานเปลี่ยนงาน
ครับผม
เปลี่ยน
มาฮอดหน้างานเปลี่ยนงานทันที
งาน หน้างานแบบ
โอ้
เลยนะ
นึงมาเปลี่ยนกระทันหันเลย
โอ้
เครื่องไฟก็มีอยู่ครับมันติดรถไว้อยู่นี่
ก็นี่เป็นเลื่อยตัดเหล็กที่ผมใช้ทำ
ครับ
รถกำลังไปซื้อของนะ
ใช้ตัด โคมดาวไลท์นะครับ
เออ
มันต้องแบ่งครึ่งสั้นๆแบบนี้นะครับ
<laughs> ปกติมันจะมี เขาเรียกไอตัว อุปกรณ์มันนะครับในการ
เรียกว่าจะมาทำห้องครัวครับเปลี่ยนเป็นห้องน้ำก่อนนะครับ
จับใบเลื่อยนะครับอันนี้เพื่อนไม่ได้เตรียมอย่างมานะครับ
แต่ว่าก็ยังว่าคนฉลาดคือคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นเลิศนะครับ
อืม อันนี้เขาประยุกต์ใช้นะครับ
เขาเก่งนะครับท้าวอัสดงแห่งสวรรณเขตเนี่ย
ป่า
หลังล้าน2 ล้าน3 ล้านเพิ่นเฮ็ดมาเบิดละบ้านนะครับ
ติดต่อได้เพิ่นเด้อ
<laughs>
นอกดาวก็ทำ
อยู่สวรรณเขตก็มีเมียอยู่ผู้หนึงลูกสามอยู่พี่กับ เมียอยู่ผู้หนึงลูกสองครับ
อืมเจ้าคือฮู้ใช่ครับ
มู่อยู่บ้านใกล้กันนะครับ
ไปน้ำกันแม่นบ่ครับ อ๋อ
เพิ่นนั่นก็มาจากเสียมราช
ป่า
ทางพุ่นล่ะครับ แม่ก็แม่เขาพุ่นล่ะ
อืม
มาทั้งคนละมองมองแม่งพุ่นละ
อืม
ส่วนมากก็มีแบบ ผมมานี่มีแต่แรงงานต่างด้าวนะมันกดขี่ข่มเหงได้ โอ้บ่แม่น
<laughs>
มันคุยกันได้นะครับคุยกันรู้เรื่องผมกับต่างด้าวคือกัน
อ๋อ นั่น
ครับ
มานำกัน
แม่นบ่สร้างอัสดง ครับเดี๋ยวมื้ออื่นผมสิไปซื้อสูตรได้คอเนี่ยว่าสูตรเก่าผมมีอยู่ในเงิน
<laughs> โอ้ยมันใส่บ่ได้แล้วมันมี
ถ้ามีสูตรปุ๊บนี่คนอื่นวาง
มันบ่มี ผมก็มีแค่สองตัว
คอนั้นนะตัวนึง มาให้เพิ่น อันถ่ายแล้วสร้างคอนเทนต์อยู่นะ
โอ้ย
ตัวนี้ละตัวห้าเลยนี่
ทำงานก่อสร้าง
นั่น
ผมให้เจ้าถ่ายนำได้ค่อยจด เป็นผู้นั่นละได้
เออ
เป็นดาราในสังกัดค่อยเลยได้
ครับ <laughs>
ถ้าสิร่วมด้วยก็เอา
อืม เอ้ย
ค่าตัวกาแฟกระป๋องนึง
ครับ นี่
นะครับ มันก็เป็นการต่อท่อนะครับทำห้องน้ำนะครับ
อันนี้
โดยช่างอัสดงจากสวรรณเขต
ใส่ชักโครกเนาะ ชักโครก
ช่างนำเข้า
นี่นะครับ ตอนนี้เพื่อนก็ต่อลองดูก่อนนะครับยังไม่ใส่กาวนะครับทดสอบก่อน
เวลาทำอยู่ เวลาเปิด
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไฮไลท์ผมเด้อคนไม่ใช่คน
นี่ก็บรรยากาศ
เดี๋ยววันที่ 11
นะครับ หลังจากที่ปรับพื้นที่ไปนะครับ
ผมจะทำมันบายสีนะบายสีพุทธบายสีเทพไปไว้อันศาลา
ก็ได้ ไม้เก่านะครับจาก
อันนั้นอยู่ระวัด
ตรงป่านะครับซึ่งแต่ก่อนมีกระท่อมนะครับมีกระท่อม
คนไม่ใช่คน คน
ไม่
นะฮะ
มีแต่พอประเภท
ได้ครับ ไม่ได้
แล้วก็ได้ไม้มาออกมา
ไปไล่
จริงเลยไม่ได้
ประมาณหลายต้นอยู่นะครับประมาณ4ต้นนะครับ
นี่ครับ
ไม่รู้ไปไหนหมดแล้วนะครับตอนนี้ เมื่อวานเห็นอยู่นะครับ
ทำห้องน้ำไร้เสา ห้องน้ำไม่มีเสา
<laughs>
นี่ครับ อันเลื่อยนี่เอาจากช่างไฟนะครับ ยืมจากช่างไฟมา
อืม
ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจ
นี่นะครับ
ทีมงานช่างเดี่ยว Channel นะครับ
ก็ดูงานนะครับ หน้างานนะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ
น้อยทำคลิปเนาะ
นี่อยู่หลังบ้านนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็แดดร้อนมากนะครับ พี่ๆ อบอ้าวมากนะครับ แอดก็เพิ่งมาถึงนะครับ ก็มาดูการปรับพื้นที่นะครับ ตอนนี้ในส่วนของรถแมคโครนะครับ ก็กำลังปรับแนวพื้นที่นะครับ อยู่มุมนู้นนะฮะ นะครับ แมคโครกำลังปรับพื้นที่กับรถแทรกเตอร์นะครับ ตอนแรกเมื่อวานนี้รกมากนะครับ ยังรกอยู่ ตอนนี้รถแทรกเตอร์ก็ปรับพวกวัชพืชนะครับ ลงให้นะครับ ตอนนี้ก็เห็นเป็นความกว้างเลยนะครับ จนถึงไหนเดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีนะครับ ว่าแมคโครนะครับปรับถึงไหนก็เขตพื้นที่ของบ้านพี่หนูนานะครับ ก็ถึงนั่นนะฮะ เพราะตอนนี้มันไม่มีหลักอันเดิมเราไม่เห็นแนวเขตนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจากไหนไปไหนนะครับ อัปเดตไปด้วยกันนะครับ กับอดิศรแฟมิลี่แล้วก็ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดกันทั้งวันนะครับ วันนี้ก็ฝากชมคลิปให้เรานะครับ แล้วก็ทักทายคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ พี่ๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับ สวัสดีครับ